ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้คือน่านฟ้ากรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียครับ เราเดินทางจากกรุงเทพมาที่กัวลาลัมเปอร์ใช้เวลาโดยประมาณ สอง ชั่วโมงได้ ตอนนี้เครื่องบินของเราก็กำลังจะ landing แล้ว ผมก็เลยหยิบ Osmo Pocket ทู ของผม มาถ่ายวิดีโอบรรยากาศเครื่องบินตอนที่กำลังจะ landing มาฝากทุกคนครับ ไปดูกันเพลินๆได้เลยครับ ตัวเครื่องสั่นเป็นเจ้าเข้าเชียวครับ และตอนนี้ล้อก็แตะพื้นดินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เครื่องบินของเรากำลังลดความเร็วลงเพื่อเข้าไปเทียบท่านะครับ สำหรับการเดินทางในทริปนี้ ระหว่างกรุงเทพมาที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ สนับสนุนโดยสายการบินไทย เที่ยวบินอะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน ได้เดินทางมาถึงกรุงกัวลาลัมเปอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วได้อย่างปลอดภัยสวัสดิภาพครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม